บ่าวสกลเฮ็ดงานได้ 3 มื้อ เดี๋ยวมื้ออื่นเงินเดือนออกได้เท่าใด เดี๋ยวมารอชมกันเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวสกล คนสว่าง แรงงานไทยในประเทศอิสราเอลพี่น้อง กะบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วนะครับ มื้อนี้กะมีเวลาเพิ่งเลิกงานพี่น้อง เลิกงานบ่าย 3 นะครับ แต่ว่าน้องเพิ่นยังบ่เลิกอยู่ พากันไปฉีดยานะครับ คนเก่าก็สิได้ฉีดยานะครับ กะมาเล่าบรรยากาศนะครับ หลังจากมาเฮ็ดงานได้ประมาณสักจักมื้อละเหรอ มาวันที่ 27 มื้อนี้วันที่ 9 นะครับ เอา กะเกือบ 2 อาทิตย์เนาะ เกือบ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ กะปรับตัวกับเพื่อนร่วมงานนะครับ กับหมู่กับพวกกะกำลังปรับตัวนะครับ เรื่องราวของดอกไม้เนาะพี่น้อง โอ้ย หลายคักหลายแน่ จักมีดอกอีหยังแน่นะครับ ดอกไม้ก็ได้ <coughs> ที่จำได้ โทษครับ ที่จำได้มีอีหยังนะ อันคันชิตบ่ ไอ้ปิโตเนีย อาราเบนาบ่ แล้วก็ไอ้ซันสลิม อันจำชื่อไว้เด้ แต่ว่ารูปร่างหน้าตามันยังคิดออกยังบ่ปานใดนะครับ กะเฮากะค่อยๆ เรียนรู้กันไปนะครับ ค่อยๆ เรียนรู้ไป ค่อยๆ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ตอนนี้เพิ่นเริ่มให้เก็บงาน เก็บดอกไม้ เก็บเดี่ยวแล้ว แต่ว่ากะยังบ่รู้ดอกครับ ต้องถามคนเก่าเพิ่นนะครับผม เฮามาเฮาก็ส่ำคนใหม่ ต้องถามคนเก่าเพิ่น เพิ่นก็ดีครับผม นะครับ พี่น้องร่วมงานเพิ่นก็ดี เพิ่นก็บอกนะครับ อันนี้คือหยัง อันนี้คือหยัง มันมีแต่ภาษายิวพี่น้องนะครับ การที่มาประเทศอิสราเอลนี่ เฮาบ่ได้เรียนภาษามาพี่น้องนะครับ บ่ได้เรียนภาษามา บ่รู้เรื่อง มึนตึ๊บนะครับ ภาษานี่ แต่ว่าส่วนมากคนเก่าเพิ่นก็ใช้อาศัยความจำ อาศัยว่ามันคุ้นๆ นะตัวนี้นะครับ เคยเก็บอยู่ล็อกใดนะครับ มันก็จะมีล็อก มีเบอร์นะครับ มีเบอร์ มีล็อก ล็อก A ล็อก B ล็อก C จังซี้เนาะ มันก็มี แล้วก็มีเบอร์นำ เบอร์ของดอกไม้แต่ละชนิดนำเนาะ กะเรื่อยๆ กำลังปรับตัวพี่น้อง เข้ากับเพื่อนร่วมงาน มื้ออื่นพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมารีวิวให้เบิ่งแน่นอน เฮ็ดงาน 3 มื้อนะครับ มันสิได้จักบาท 3 มื้อพี่น้อง เพราะว่าเริ่มงานวันที่ 28 นะครับ ตัดวิกวันที่ 31 นะครับ วันที่ 1 ก็เป็นของเดือนใหม่ ตอนนี้ก็เฮ็ดเป็นของเดือนใหม่นะครับ เดี๋ยวแต่สิเบิ่ง 3 มื้อเนาะ สิได้เท่าไหร่ ไผ เอาซี้ ให้พ่อแม่พี่น้องทายมาดูครับ เฮ็ดงาน 3 มื้อผมสิได้รับประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวมื้ออื่นตื่นเช้ามานี่ก็ได้ยินเสียงติ๊งดิ้งติ๊งดิ้งเข้าธนาคารโลด เพิ่นว่า คนเก่าว่าเนาะนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ได้นะครับผม กดแชร์ออกไป มื้ออื่นเดี๋ยวรอ เดี๋ยวผมมารีวิวให้เบิ่งแน่นอนว่าเฮ็ดงาน 3 มื้อสิได้จักบาทเด้อพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ